EP 1วันนี้จะมาลอกลายนะครับ รถ ZX 75 US นะครับ ตำแหน่งลอกลาย ดูรุ่นรถนะ75 ZX 75 US -A นะครับ ตำแหน่งลอกลายคัสซีตัวรถนะครับ จะอยู่ตรงใต้บูมอันนี้โอเคนะครับโอ้อันนี้ก็ลอกหาซะที่ป่นเลยกว่าจะเจอ จะอยู่ตำแหน่งช่วงฝาปิดนะครับ ฝาน็อต2ตัว อยู่ตรงฝาเลยนะครับ ตรงนี้ ฝานี้นะครับ ลอกดูประมาณนี้ครับ เลขเครื่องก็อยู่ตำแหน่งกองเครื่องนะครับ ใต้กองเครื่องยนต์นะครับ จะอยู่ข้างบนที่เป็นแป้นเหล็ก ที่มีตัวหนังสือ 4J G1 นะครับ ตรงนั้นแป้นนี้เลขเครื่องจะอยู่ตรงนี้ซูมให้เห็นชัดๆเดี๋ยวนะซูมกันนะเลขเครื่องตรงแป้นเหล็กสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนั้นนะครับตรงตัวข้างบนเลข 4J G1 นะครับ ข้างบนนั้น ก็อยู่ตรง อยู่ท้ายปั๊มโซล่า สังเกตดูเป็นเครื่องสี่สูบ เครื่องสี่สูบของ เครื่องสี่สูบ อีซูซุนะครับ หาไม่ยากตรงนี้ โอเค ขอบคุณครับ